สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำเสนอวิธีการในส่วนของการทำ conversation ถ้าเป็น conversation ในส่วนของกพภาคกจะมีทั้งหมด 5 ข้อ แล้วก็มีบทสนทนา 1 ชุด แล้วแต่ว่าคุณจะได้บทสนทนาลักษณะไหน วันนี้ขอยกตัวอย่างบทสนทนาที่อาจจะมีเกี่ยวข้องกับการซื้อขายของนะครับในห้องในส่วนของส่วนใหญ่จะเป็น Department Store หรือว่า Shopping Center นะครับ แล้วแต่ว่าจะลักษณะประมาณไหน เพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบนะครับ สิ่งแรกที่จะให้พวกเราทำก็คืออ่านโดยภาพรวมก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปดูส่วนของตัว choice นะครับว่าเป็นไงตรงไหน ดูคร่าวๆว่าเขาถามเขาทำเรื่องอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปพิจารณาดูนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ขอแยกตารางให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายในการทำนะครับ เพราะฉะนั้นอ่านโดยภาพรวมนะครับ เรารู้แล้วว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้างนะครับ แล้วก็ผู้พูดก็อาจจะเป็นshop assistant ผมวงเล็บว่าก็อาจจะอีกคนนึงก็คือลูกค้า client อาจจะใช้คำว่า client หรือว่า customer ก็ได้นะครับ อันนี้รู้ศัพท์ไปด้วยนะครับ ไหนๆก็เรียนกันแล้ว เวลาพูดในส่วนของการทักทายแน่นอนเริ่มด้วย good morning good afternoon hello อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะถามด้วยนะครับว่าสบายดีหรือเปล่า how are you how have you been doing ในกรณีที่ไม่ได้เจอกันนานๆใช่ปะแต่ว่านะครับอันนี้ก็คงไม่ถามประมาณนั้นนะครับ ถ้าถาม how are you ก็ตอบว่า I'm fine I'm good อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ตอบมาเลยนะครับว่า I like to return a skirt นะครับ return a skirt หมายถึงว่าเอาส่วนของตัวกระโปรงมาคืนนะครับ ถ้าเป็นส่วนของการซื้อขายของนะครับในฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเนี่ยของสามารถ return ให้คืนกันได้นะครับ แต่บ้านเราอาจจะไม่มีการคืนนะครับ แล้วก็บอกว่าฉันซื้อมันเมื่อ the other day นะครับ ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตนะครับ 2-3 วันก่อนใช้คำว่า the other day นะครับ อันนี้รู้ศัพท์ไปนิดนะครับ แล้วก็นะครับคนขายนะ shop assistant หรือว่าผู้ช่วยหรือคนขายอะไรประมาณนี้ลักษณะเดียวกันนะถามนะครับ แล้วเขาก็ตอบว่า not really นะครับ I bought the skirt for my mother นะครับ for my daughter นะครับ ก็ซื้อกระโปรงให้ลูกสาวนะครับ but she has already has one นะครับ มีอยู่แล้ว had one นะครับ อันนี้ก็มา one แทนคำว่า skirt นะครับ I would love I would like นะครับ I would like I would love ใช้แทนกันได้เหมือนกัน get a refund เพราะฉะนั้นต้องการส่วนของเงินคืนนะครับก็ไม่น่าจะได้นะครับ โอ้ I'm afraid นะครับ I'm afraid say คำว่า no อะไรประมาณนี้ แต่ว่าดูสุภาพก็เลยพูดว่า I'm afraid นะครับ We don't have a refund policy นะครับ ไม่มีส่วนของการให้ return นะครับ Would you like to look for another one for her นะครับ อาจจะมีการแลกเปลี่ยนถ้าบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ client said I don't think so นะครับ ไม่คิดเช่นนั้นนะครับ ไม่เห็นด้วยใช้คำว่า I don't think so นะครับ อันนี้ลักษณะของการโต้ตอบนะครับ จดจำไปด้วย It is difficult to นะครับ มันยากที่จะเลือกนะครับ choose หรือว่า select นะครับ ความหมายเหมือนกัน choose หรือว่า select นะครับ Something that would suit her นะครับ ที่เหมาะสมกับher ตรงนี้หมายถึงว่าลูกสาวของเขานะครับ แล้วก็ถามว่าอะไรก็ตอบไปนะครับ แล้วก็คนขายก็ตอบว่า usually if you have a receipt receipt ก็คือใบเสร็จใช่ป่ะนะครับ you can exchange แลกเปลี่ยน this skirt for anything you want in any department ยกตัวอย่างเช่น you can get stuff for yourself ซื้อของให้ลูกไม่ได้ก็ซื้อให้ตัวเองแล้วกันนะครับ แล้วจุดๆ that its price is not more than the price of this skirt นะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายก็ thank you นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูนะครับ ก็นะครับเขาจะถามว่าไงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ อย่างที่บอกไม่ทักทายสบายดีก็มีอะไรให้ช่วยไหมนะครับ มีให้ช่วยไหมอันไหนที่สุภาพอย่าลืมว่านะครับคำที่จะเลือกตอบมันมีหลายอัน ถ้าเป็นภาษานะครับ ข้อที่ถูกที่สุดจะต้องเป็นที่สุภาพที่สุดนะครับ ก็เป็นข้อ 3 นะครับ เวลาตรงนี้นะครับเราจะพูดว่า How can I help you นะครับ หรือว่าจะพูดว่า May I help you นะครับ ใช้ได้นะครับ หรือว่า What can I do for you นะครับ What can I do for you นะครับ Can I do for you นะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่ว่านะครับคุณต้องการอะไรให้ช่วยหรือเปล่านะครับ เราอาจจะพูดว่า what you want ต้องการอะไรนะครับ แต่ว่ามันไม่สุภาพนะครับ หรือว่า what are you looking for มองดูอะไรอยู่เหรอนะครับ ดูเหมือนกับได้นะครับ ว่าแต่มันก็ไม่สุภาพนะครับ Why do you come here มาที่นี่เพื่ออะไรนะครับ เหมือนกับดูได้เหมือนกันนะครับในลักษณะของภาษาพูดคนคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าบทสนทนาเราเลือกแบบที่สุภาพที่สุด ย้ำอีกครั้งนึงครับ How can I help you มีอะไรให้ฉันช่วยได้อย่างไรนะครับ หรือว่า May I help you What can I do for you นะครับ โอเค ข้อต่อไปข้อที่2นะครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่านะครับจะช่วยอะไรนะครับ ก็ตอบว่า I like นะครับ ก็มาจาก I would like to return this skirt นะครับ ก็ต้องการคืนกระโปรงนะครับ I bought นะครับ bought เป็นบอกแล้ว the other day เป็น past นะครับ เพราะฉะนั้นbuy bought bought นะครับ เรียนรู้ศัพท์ไปด้วยนะครับ bought ช่อง 2 ช่อง 3 เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ แปลว่าซื้อไปนะครับ แล้วอะไรนะครับ ก็ตอบว่า not really I bought the skirt for my daughter but she has already one I would like to get a refund นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงถามว่ามีปัญหาอะไรให้ช่วยนะครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้ดูยังไงให้สุภาพอย่างที่บอกว่าต้องให้สุภาพนะครับ ข้อ1นะครับ Why don't you want it? ทำไมไม่ชอบมันนะครับ ข้อที่ 2 What do you want it for นะ What do you want it for นะครับ ต้องการอะไร อันนี้ก็คงไม่ใช่ตัดทิ้งไปเลยนะครับ Why you see the problem ทำไมดูเหมือนกับมีปัญหานะครับ แต่ว่านะครับจริงๆแล้วนะครับก็ถามน้องว่าคนไอข้อที่สุภาพที่สุดก็คือ Was there a problem with it นะครับ was there มาจาก there was นะครับ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันอื่นก็คงไม่ใช่นะครับ อันนี้คือคำตอบที่เหมาะสมที่สุดนะครับ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็บอกก็ไม่เชิงนะครับ not really ก็ไม่เชิง not really not exactly จริงๆใช้คำแทนกันได้นะครับ not exactly ก็ไม่เชิงนะครับว่ามีปัญหานะครับ มีนิดนึงแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับ I bought the skirt for my daughter นะครับ แต่ว่าเป็นไงมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องการเอาของมาคืนนะครับ คราวนี้ตกลงว่าไงครับเขาบอกว่า <coughs> Oh, I'm afraid นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นการปฏิเสธแบบสุภาพนะครับว่า we don't have a refund policy นะครับ Would you like นะครับ ดูลักษณะของ would you like to นะครับ ตามด้วย verb ช่องที่ 1 นะครับ อันนี้ให้รู้ด้วยนะครับ look for แปลว่ามองหานะครับ another one ก็คือ another skirt for her นะครับI don't think so ไม่เห็นด้วยนะครับ อย่างที่บอก it difficult นะครับ เช่นเดียวกัน to ตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะครับ choose ความหมายเหมือนกับ select นะครับ คัดเลือกนะครับ something that would suit her นะครับ จุดๆ แล้วก็ usually if you have a receipt we can exchange skirts for anything you want in any department เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับ what else มีอะไรอีกอย่างอื่นเหรอ มันก็ดูไม่สุภาพนะครับ เราก็ไว้ทีหลังแล้วกัน What would I care นะครับ ฉันจะต้องสนใจอะไรหรือเปล่าก็คงไม่ใช่นะครับ What would you suggest me to do นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดว่าคุณแนะนำให้ฉันทำไงดี What do you mean ก็คงไม่ได้พูดประมาณนั้นนะครับ อันอย่างที่บอกว่าเลือกคำที่สุภาพที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น what you suggest me to do นะครับ แนะนำอะไรนะครับ เขาก็แนะนำว่าถ้ามี receipt ก็ไปสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ โอเค ไปดูข้อต่อไปเลยแล้วกัน ถ้ามี receipt นะครับ สามารถไปแลกเปลี่ยนกับอย่างอื่นในที่ department อันไหนก็ได้นะครับ any department นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ for example ยกตัวอย่าง you can นะครับเผื่อคำเชื่อมก็ออกนะครับผมไม่แน่ใจใน grammar you can stuff for yourself สำหรับตัวเองนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ pronoun เหมือนกันท่องไว้ด้วยนะครับ for yourself แล้วก็เป็นไงครับ but please make sure นะครับ แต่ต้องมั่นใจว่านะครับคำเชื่อมอย่าลืมนะครับ ต้องมั่นใจว่า that its price นะครับ It นะครับ possessive pronoun เหมือนกันนะครับ มาก็คือราคาของตัว skirt นะครับ is มี s นะครับ ตรงนี้เป็นคำ adjective pronoun มาขยาย price นะครับ is not more than the price of skirt นะครับ and you have to reply ก็คงไม่ใช่นะครับ และคุณก็ต้องชี้แจงอะไรประมาณนี้ก็ไม่ใช่นะครับ and then I try to remember that ฉันต้องการที่จะจำก็คงไม่ใช่นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายในส่วนของข้อ 5 นะครับ หลังจาก make sure แล้วว่าราคาของมันนะครับ ไม่ราคาสูงเกินกว่าส่วนของราคากระโปรงที่คุณซื้อไปนะครับ โอ้ great นะครับ หรือพูดคำง่ายๆว่า great ก็ได้นะครับ หรือว่า good ก็ได้นะครับ อย่างสั้นๆนะครับ ต่อไปไงครับ ก็ I will have a look ใช่เปล่าก็จะต้องไปหาค้นหาดูว่ามีอะไรที่ถูกใจนะครับ I may remember ก็คงไม่ใช่นะครับ I doubt นะครับ I doubt แปลว่าฉันครุ่นคิดสงสัยว่าถ้าจำเป็นต้อง buy it หรือเปล่าก็คงไม่ใช่นะครับ You may have to have look it ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเป็นไงครับ ไม่ใช่ you นะครับ I เท่านั้นเป็นคนที่จะมองไปมองหานะครับว่ามีอะไรที่จะมาทดแทนสิ่งที่จะมาแลกเปลี่ยนได้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะประมาณนี้คำโต้ตอบนะครับ เป็นลักษณะของการซื้อของนะครับ สิ่งที่อยากฝากไว้นะครับ การทักทายมีอะไรให้ช่วยนะครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ จะพูดอะไรมีปัญหาแล้วมีคำแนะนำว่าไงนะครับ นั่นคือสิ่งที่หลักๆที่เราควรจะรู้นะครับ บางครั้งสุดท้ายปิดท้ายด้วยคำขอบคุณนะครับ หรือว่าคำแนะนำอย่างอื่นอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเบื้องต้นนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะไปเจอ conversation กลุ่มไหน ก็พยายามนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าต้องเป็นสุภาพมากที่สุดนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ คุณก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนี่ผมได้ทำคลิปไว้ ผมก็โพสต์เป็นในส่วนของ YouTube นะครับ แต่ละตอนรวมทั้งในส่วนของความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ด้วยนะครับ นอกจากภาษาอังกฤษแล้ว แล้วคุณสามารถติดตามข่าวสารผ่านทาง Facebook ในส่วนของกิจกรรมการเตรียมตัวสอบเข้าค่ารับราชการนะครับ วันเวลาไล่เข้ามาทุกวันแล้วนะครับ ก็ขอให้พวกเราเตรียมความพร้อมให้อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อความพร้อมที่จะลงสู่สนามสอบ เพื่อที่จะสอบผ่านไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ